สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ 14 เป๊ปซี่รักซูซี่ คำไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ยิ้มกว้างๆ ยิ้มกว้างๆนะคะ เข้ามาถึงเราก็จะยิ้มให้กันก่อนเนาะ ยิ้มให้กันก่อนเลย ใครนะคะที่เข้ามาเพจนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูโพสต์ ไม่ว่าจะเข้ามาดูรีล ไม่ว่าจะเข้ามาดูวิดีโอ หรือเข้ามาดูไลฟ์ ทุกครั้งนะคะ คืออยากให้เห็นภาพนี้ไว้ในใจเลยว่า เข้ามาเพจนี้ปุ๊บจะยิ้มปั๊บ เข้ามาที่เพจนี้ปุ๊บ คุณจะยิ้มทันที เข้ามาเพจนี้เรายิ้มทันที ให้เป็นแบบนั้นเลย <laughs> ยิ้มและหัวเราะง่ายๆนะคะ เพื่อเพิ่มพลังงานดีๆให้กับตัวคุณเองนะคะ ยิ้มและหัวเราะง่ายๆ เข้ามาปุ๊บยิ้มปั๊บ แค่เห็นเพจ แค่นึกถึงเพจ เพจนี้ เพจที่ชื่อซูซี่เนี่ย คุณก็ยิ้มออกเลยทันที ได้รับพลังบวกเลยทันที ได้รับความรู้สึกดีๆเลยทันที เพราะว่าประทับประทาบ ใช้คำว่าประทับประทาบนะคะ ประทับประทาบพลังงานดีๆ ให้สิงสถิต <laughs> ให้สิงสถิตนะคะ อยู่ที่เพจนี้เลย ไลฟ์ที่แล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปย้อนนะ อยากให้ไปย้อนเนาะ เราพูดกันถึงเรื่องของคำพูด เรื่องของชุดคำพูด เรื่องของบทสวดใช่ไหมคะ บทสวดประจำตัว ทีนี้จะมาต่อจากไลฟ์ที่แล้วนะคะ เราจะใช้คำพูดยังไงให้ทรงพลัง เราจะใช้คำพูดยังไงให้ทรงพลัง เพราะมันจำเป็นมากๆ คำพูดทุกคำจะออกจากความคิดของเราเนาะ ความคิดความรู้สึกแล้วกลั่นออกมา ใช้คำว่ากลั่น กลั่นออกมาเป็นคำพูด มันก็จะเริ่มต้นที่เราจะต้องคิดดีก่อน และเรารู้สึกดีแล้วเราก็พูดคำพูดดีๆนั้นออกไป เพราะว่าทุกคำพูดนะคะ ที่ออกจากตัวเรา คนแรกที่ได้ยินเลย คนแรกที่ได้ยินเลยก็คือตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะคุยกับใคร คุยกับลูก คุยกับแฟน คุยกับสามี คุยกับเพื่อน ไม่ว่าเราจะคุยกับใครนะคะ คนแรกที่ได้ยินคือตัวเรา ทีนี้มันสำคัญมากๆ เราจะใช้คำพูดเหล่านี้ให้ทรงพลังได้ยังไง คือให้กลับมาทบทวนดูนะคะว่าเราเนี่ยใช้คำพูดยังไงกับตัวเราเอง คนแรกที่ลืมตาตื่นที่อยู่กับเราก็คือตัวเราเอง เอ๊ะ ความรู้สึกแรกของเราในวันนี้เราเป็นยังไง ตอนที่เรารู้สึกตัว ตอนที่เราตื่นนอน เรารู้สึกยังไงกับตัวเราเอง คำพูดใดที่เราใช้กับตัวเราเอง เวลาที่เราเดินไปที่หน้ากระจก เราคิดยังไงกับตัวเราเอง เราพูดอย่างไรบ้างกับตัวเราเอง นั่นแหละ จะเป็นเหมือนกับคำพูดที่ดีที่สุด คำพูดที่ทรงพลังที่สุด ที่เราใช้กับตัวเราเอง โพสต์แรกที่ซูซี่โพสต์ไปเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะ ก็คือให้คุณไปพูดกับตัวเองหน้ากระจก ทำไมน่ารักขนาดนี้ เคยไหมคะ เคยพูดเล่นกับตัวเองไหม ที่หน้ากระจก เดินไปหน้ากระจก ส่องกระจกพอเห็นตัวเอง ทำไมน่ารักขนาดนี้นะ เคยเล่นอะไรแบบนี้กับตัวเองบ้างไหมคะ กับคำพูดง่ายๆ เห็นตัวเองในกระจก เอ๊ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้ ทำไมหุ่นดีแบบนี้นะ ทำไมหน้าเด็กขนาดนี้ แล้วคุณเชื่อไหมว่าถ้าเกิดคุณพูดคำพูดเหล่านี้เนี่ย ทำไมน่ารักขนาดนี้ ทำไมหน้าเด็กแบบนี้ ทำไมหุ่นดีแบบนี้ ทำไมผิวพรรณดีแบบนี้ล่ะ พูดกับตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆ พูดทุกวัน ทุกวัน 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 อย่างน้อยเลยนะ 21 วัน อย่างน้อยเลยนะ 1 เดือน แล้วคุณลองดูสิว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร กับตัวคุณเองบ้าง เอ๊ะ คุณทำไมรู้สึกน่ารักขึ้น <laughs> เอ๊ะ ทำไมรู้สึกหน้าเด็กขึ้น ทำไมรู้สึกผิวพรรณดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะโฟกัสเรื่องไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะโฟกัสเรื่องใด ให้คุณลองไปยืนหน้ากระจก แล้วพูดคำพูดเหล่านี้กับตัวคุณเอง น่ารักที่สุดเลย หุ่นดี น่ารักที่สุดเลยเธอ หุ่นดีจังเลย นี่มันเด็กอายุ 18 ชัดๆ ลองใช้ชุดคำพูด ที่คุณรู้สึกว่ามันโดนใจคุณที่สุด เอาคำพูดเหล่านี้ไปพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกวันนะคะ สวัสดีพี่ซูนะคะ พี่ซูหาคู่ชาวต่างชาติให้กับหญิงไทย สวัสดีค่ะครูซูซี่ รักครูซูซี่ รักพี่ซูเช่นกันนะคะ ให้เราไปพูดกับตัวเองหน้ากระจก มันจะดีมากๆ ถ้าเกิดเราทำตอนเช้ากับก่อนนอน 3-5 นาที 3-5 นาที เมื่อคราวที่แล้วเราพูดกันถึงบทสวดประจำตัวใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่ง ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วเขาก็เอาชุดคำพูดเหล่านี้ไปพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกวัน ครั้งละ 3-5 นาทีคุณจะพูดกับตัวเองหน้ากระจกด้วย คุณจะเขียนไปด้วย มันจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับคำพูดของคุณ เขียนด้วย พูดด้วย อ่านด้วย อ่านสิ่งที่ตัวเองเขียนด้วย ยิ่งเป็นการเพิ่มพลัง เหมือนคุณกำลังส่งคลื่นเหล่านี้ออกไป ส่งคลื่นเหล่านี้ออกไป พูดทุกวัน พูดทุกวันจนคุณเชื่ออย่างสนิทใจ เหมือนคุณสั่งจิตใต้สำนึกตัวเอง พี่สุบอกว่าทำไมฉันน่ารักขนาดนี้ หุ่นดี ผิวสวยขนาดนี้ บอกตัวเองทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จิตใต้สำนึกเชื่อ สมองเชื่อ แล้วเขาก็จะหาเหตุการณ์สถานการณ์ เพื่อทำให้เราเป็นตามความเชื่อของเรา น่าจะเกิน1ปีแล้วเนาะ ที่ซูซี่เคยเล่าให้ทุกคนฟังว่าคำติดปากของซูซี่ก็คือกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แต่คำนี้ใช้มานานมาก ใช้มานานมากแล้ว แล้วทุกคนก็จะชอบมาถามเราว่า มีทริคในการดูแลสุขภาพยังไง มีทริคในการลดน้ำหนักยังไง แล้วถ้าเราบอกจะเชื่อไหม ว่าเราบอกกับตัวเองหน้ากระจกว่า ทำไมน่ารักขนาดนี้อะ เด็กอายุ 18 แล้วเราก็สร้างภาพในหัวเลยทันที เราเห็นภาพของตัวเราเอง อันนี้เป็นตัวอย่างของซูซี่ที่ใช้ได้ผลเลยนะคะ และทรงพลังมากๆ แค่พูดเล่นกับตัวเองว่าทำไมน่ารักขนาดนี้ เด็กอายุ 18 และพูดกับตัวเองเสมอว่าฉันเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ระบบเผาผลาญของฉันยอดเยี่ยม ทุกครั้งไม่ว่าจะกินอะไร บุฟเฟ่หมูกระทะอะไรใดๆ ชานมไข่มุก กินทุกอย่าง แต่เราไม่ได้ตัดสินเขาว่าสิ่งนี้มันไม่ดีนะ สิ่งนี้กินไปแล้วมันจะอ้วนนะ ก็เราบอกตัวเราเองอยู่แล้ว เราสั่งตัวเราเองอยู่แล้วว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ระบบเผาผลาญฉันดีเยี่ยม ไม่ว่าอาหารอะไรที่เข้าปากเราไป เราอวยพรเขาทุกอย่าง ไปเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของฉันนะ ไปเป็นโปรตีนชั้นยอด ไปสร้างกล้ามเนื้อทุกมัด ให้ร่างกายนี้สมดุลสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งขึ้น แล้วก็เล่นกับตัวเองแบบเนี้ย หน้ากระจกบ่อยมาก ทำไมน่ารักขนาดนี้ ไอเด็กอายุ 18 ก็คือพูดเล่นกับตัวเอง ในขณะที่ภาพในหัว ทำไมต้องเป็นเด็กอายุ 18 เพราะเราจำได้ว่าในตอนนั้น ในตอนที่เราอายุ 18 สุขภาพร่างกายของเราสมดุล สมบูรณ์ แข็งแรง เฮ้ย ตอนนั้นเรามีร่อง 11 อะ เฮ้ย ตอนนั้นเรามีซิกแพคอะ กลับไปก๊อปปี้ตัวเองหัวจรดเท้า เฮ้ย ตอนที่ 18 เราน่ารัก สดใส สุขภาพดี หุ่นดี ก็เด็กปวชอะ เฮ้ย มันน่ารักอะ เพราะจบปวชนะคะ <laughs> จะบอกม.ปลายก็ไม่ได้ เพราะดิฉันจบปวช แม่เด็กพาณิชย์อะ น่ารักสดใส กลับไปเห็นภาพตัวเอง แล้วก็กระหยิ่มยิ้มย่อง ทำเหมือนทำเล่นๆ และพูดกับตัวเองหน้ากระจกแบบนี้ทุกวัน สมองเขาก็ เห็นและเห็นภาพนั้น เขาไม่ต้านแล้ว อ๋อ ชอบแบบนี้ใช่ไหม มันเข้าคอนเซปต์ของกฎแรงดึงดูด พอเราเชื่อ เราจะเริ่มดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์มา เอ๊ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆสอดประสานกัน เด็กอายุ 18 เขากินแบบไหน เขาดูแลตัวเองยังไง แล้วมันไวมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก จากผู้หญิงไซส์ L กลายเป็นผู้หญิงไซส์ S เพราะตอนนั้นเราจำได้ว่าเป็นตอนที่เราเนี่ย หุ่นแบบนี้นะ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะ เล่น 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 เล่นกับตัวเองในหัว พูดกับตัวเองหน้ากระจก เล่นกับตัวเองในหัว พูดกับตัวเองหน้ากระจก ขอบคุณนะไอเด็กอายุ 18 น่ารัก เธอน่ารักมาก เธอสดใสมาก และเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจเลย ว่าร่างกายเราเป็นแบบนั้นจริงๆ พี่สุบอกว่าฉันมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ไปเล่นกับตัวเองหน้ากระจกไปจ้อง จ้องเข้าไป ในตาตัวเอง คุณจะใช้คำพูดชุดไหนก็ได้ เล่นกับตัวเองเช้ากลางวันเย็น ถ้าบอกว่าอุ๊ย ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวค่ะ ไปเล่นในห้องน้ำก็ได้ เล่นกับตัวเองในกระจก ไปพูดเบาๆ พูดกับตัวเอง แต่ถ้าอยู่คนเดียวสะดวกที่จะเดินไปหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็บริกรรมคาถาของคุณเลยค่ะ <laughs> ใช้คำว่าบริกรรมคาถา ไปคุย ไปเคลียร์ ไปบอกตัวเองเลย บอกตัวเองแบบนี้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน พูดด้วย เขียนด้วย อ่านให้ตัวเองฟังด้วย แล้วคำพูดเหล่านี้มันจะทรงพลังมากๆ ทรงพลังมากๆ ทรงพลังมากๆ เหมือนที่ซูซี่ใช้ ฉันกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ลดน้ำหนัก 10 กิโล เรายังงงเลยว่าลดลงมาได้ยังไง เราไม่รู้ตัว ต้องใช้คำนี้ว่าเราไม่รู้ตัว แต่ว่าคนรอบตัว เขาเห็น แล้วเขาไปทำอะไรมา อยู่ลดน้ำหนักเหรอ น้ำหนักลงเหรอ เพื่อนหรือว่าคนรอบๆตัวเขาถามเรา โดยที่เราลืมไปแล้ว ว่าเอ๊ะ แล้วเราไปทำอะไรมา จริงๆเราแค่บอกตัวเองทุกวันหน้ากระจก เด็กอายุ 18 ทำไมน่ารักขนาดนี้ ฉันชอบตัวเองตอนนั้นมากเลย เห็นภาพตัวเองบ่อยๆ มารู้ตัวอีกที เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าไปชั่งน้ำหนัก แล้วเห็นเลข 50 บนตาชั่ง ช็อกเลยค่ะ <laughs> ช็อกเลยค่ะ ไปชั่งแล้วตกใจ เพราะเราลืมไปแล้ว จากน้ำหนัก คือปกติซูซี่จะเป็นคนที่น้ำหนักแตะอยู่ที่ 58-60 อยู่ตลอด เหมือนเสถียรแล้ว ลดลงมา 50 เหลือ 50 จากที่พูดเล่นกับเด็กมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าตัวเลขน้ำหนักบนกิโลมันเหลือเท่านี้ จากไซส์ L ขยับมาเป็นไซส์ S โดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่สูบอกว่าเอาไว้พูดบ้างค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน จริงๆค่ะพี่สู มันเหมือนกับทุกคำพูดนะคะ ที่เราพูดบ่อยๆ ที่เราเล่นบ่อยๆ ที่เรารู้สึกบ่อยๆ มันคือคำย้ำจิต หรือ affirmation โดยที่เราไม่รู้เลยว่า เฮ้ย อันนี้เหรอ ที่เขาเรียกว่าคำย้ำจิต อันนี้เหรอ มันคือ affirmation เหมือนกับว่า ถ้าเราบอกว่า หายใจเข้าก็อ้วนแล้ว ถ้าเราพูดบ่อยๆ รู้สึกบ่อยๆ คุณคะ วันหนึ่งคุณพระคุณเจ้า <laughs> Oh my god คุณหายใจ วันหนึ่งกี่ครั้ง เอาหายใจเข้าก็อ้วน โอ้โห บันเทิง แล้วจะไม่อ้วนได้ยังไงใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่หายใจก็อ้วน ทุกครั้งที่หายใจก็อ้วน สมองและร่างกายเขาเชื่อแบบนั้น นึกภาพออกเลยใช่ไหมคะ บางทีเราไม่รู้ว่าคำพูดของเราอะ ที่พูดเล่นมันมีอิทธิพลมากแค่ไหน เพราะการที่เราพูดเล่นเราจะพูดด้วยอารมณ์ที่ปล่อยวางอะสบายๆ คุณไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้เครียดอะไร เฮ้ย อย่านะแก หายใจเข้าก็อ้วนแล้ว เนี่ย คีย์แบบเนี้ย โฟแบบเนี้ย ปึก ลงไปที่จิตใต้สำนึกสั่งขึ้นไปที่สมอง หายใจอ้วนนะ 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 เชื่อไหมว่าคุณจะเชื่อแบบนั้นอย่างสนิทใจ แล้วคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันวันหนึ่งฉันก็แทบจะไม่ได้กินอะไรเลย ทำไมฉันอ้วน ก็อ้วนเพราะหายใจไง <laughs> เราต้องกลับมาทบทวนนะคะ เราต้องกลับมาทบทวนว่า เราคิดอะไรกับตัวเราเอง เราพูดอะไรกับตัวเราเอง เราชอบใช้ชุดคำสั่งไหนที่ใช้กับตัวเราเองบ่อยๆ มันสำคัญมาก สำคัญที่สุด โคตรของโคตรสำคัญเลย ลองดูนะคะ พี่ซูลองเล่น กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน คือเป็นคนบอกตัวเองแบบนี้ เสริมไปอีกนิดนึง ฉันกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ระบบเผาผลาญของฉันดีเยี่ยม สุดยอด อันเนี้ยคือ ชาบูหมูกระทะก็ทำอะไรไม่ได้ ชาบูหมูกระทะก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ คือจะบอกว่าซูซี่เป็นคนที่กินเก่งมากๆ แต่เราบอกตัวเองแบบนี้ตลอด และอีกเทคนิคหนึ่งเลยนะคะ ก็คือดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ มันส่งผล มันสัมพันธ์กันหมดในระบบร่างกายของเรานะคะ สัมพันธ์กันหมด อย่าลืมว่าร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำอยู่ 70-80% ทุกคำพูด ทุกความรู้สึกของเราเนี่ย มันสั่นสะเทือนไปทุกๆอนุเซลล์ น้ำเขามีความทรงจำ และร่างกายเรา มีน้ำ 70-80% จะไปไหนล่ะทีนี้ เวลาที่เราพูด เวลาที่เราคิดกับตัวเราเอง อยู่ที่ 70-80% นี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตระหนัก ในทุกความคิด ในทุกคำพูดที่เราใช้กับตัวเราเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่นึกไม่ออกว่าจะใช้คำพูดอย่างไรกับตัวเราเอง ซูซี่มี อีบุ๊กนะคะ อีบุ๊ก เล่มแรกเลย ที่เกี่ยวกับ 111 พลังคำพูด ดึงดูดความมั่งคั่ง CF ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 555 บาท จากราคาเต็ม 1,590 นะคะ วันนี้ ลอง ไปเล่นกับตัวเองหน้ากระจกด้วยชุดคำพูดดีๆด้วยชุดคำพูดที่รู้สึกว่าถ้าพูดคำพูดแบบนี้แล้วฉันน่ารักขึ้นฉันสวยขึ้นฉันดูดีขึ้นฉันดูเด็กลง ลองไปเล่นกับตัวเองดูนะคะไปแล้วนะคะรักทุกคนนะคะ อ่ะอย่าลืม14เป๊ปซี่ รักซูซี่ ยิ้มกว้างๆนะคะ Love love ใครนะ